สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 876 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะอีก 7 วันนะฮะก็จะมีการเผา Luna C USDC ในสะพานนะอันนี้เป็นการเผาตามคำสั่งศาลเดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเราจะไปหยิบยกคำพยากรณ์ของนายบาดอนบิ๊กนะฮะที่เคยทำนายนะล่วงหน้า 3 เดือนก่อนทรัมป์จะถูกยิงแสกหูนะฮะเขามีคำพยากรณ์อีกคำพยากรณ์หนึ่งฮะซึ่งเป็นคำพยากรณ์ที่ค่อนข้างกาวอยู่พอสมควรนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคำพยากรณ์ที่พระเจ้าบอกจริงหรือเปล่านะแต่เราก็ไปฟังดูกาวๆนะอีกเรื่องหนึ่งฮะก็เป็นความรู้สึกนะความรู้สึกในช่วงนี้เนี่ยนะฮะทุกคนอาจจะเข้าโหมดเขาเรียกว่า สิ้นหวังท้อแท้มันก็เป็นวัฏจักรของการลงทุนฉะนั้นเมื่อไหร่นะฮะที่คุณสิ้นหวังท้อแท้หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นนะอีกอันนึงเป็นทฤษฎีคิดบวกฮะหลายคนก็พยายามที่จะปรุงแต่งนะความคิดนะอนาคตมันคือการปรุงแต่งอดีตมันคือความทรงจำ ปัญหาก็คือว่าเราจะปรุงแต่งยังไงนะให้เราคิดบวกนะแล้วพลังคิดบวกเนี่ยมันทำให้เกิดจริงไหมอันนี้ก็น่าคิดนะกับคำถามสายมูห้ามพลาดนะมีหลายคนบอกว่า ต้นไม้อะไรบ้างที่มันมีเทวดาอยู่นะบางคนเนี่ยบอกว่าจะไปขูดหวยนะที่ต้นไม้นะผมก็จะบอกว่าต้นไม้อะไรบ้างนะอันนี้เอามาจากพระไตรปิฎกนะฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันอันนี้ก็สายมูห้ามพลาดกับท้ายคลิปแต่วันนี้นี่รู้สึกว่าหลายเรื่องก็จะอัดเต็มเลยนะ มาเรื่องแรกฮะ นายไดมอนด์แฮนนะซึ่งเป็นหนึ่งใน node ผู้ตรวจสอบ 10 อันดับต้นๆนะของ chain Luna C ก็ได้มีการนับถอยหลัง อีก 7 วันข้างหน้านะฮะก็จะมีการเผา Luna C USTC อาจจะเป็นการเผานะฮะทั้งหมดก็ได้นะหรืออาจจะเผาเฉพาะสะพานก็ได้หรือเผาทั้งหมดพร้อมกันพึ่มทีเดียวนะแล้วก็ปิดกิจการก็ไม่รู้นะว่าเขาจะดำเนินการยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราก็เชื่อที่ประกาศศาลนะอันนี้เป็นข้อความที่ประกาศหน้าศาลนะฮะว่าให้บรรดาทุกคนเนี่ยมาโอนทรัพย์สินออกจากกระเป๋าสะพานเสียนะซึ่งต้องบอกอย่างนี้ไอ้คำว่ากระเป๋าสะพานเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหรียญที่เราไป stake ไว้นะมันเป็นทรัพย์สินที่เหมือนเอามาวางไว้กองกลางแล้วมาถามว่าเนี่ย มันเป็นของใครนะฮะใครเป็นเจ้าของคุณก็มาแสดงตัวแล้วรับไปมันเหมือนเป็นของที่มีคนทำหล่นหายไว้อะนะมันก็เลยต้องประกาศให้มารับของคืนฉะนั้นเนี่ยเหรียญที่ stake กับเหรียญที่เขาจะลบออกจากกระเป๋าสะพานเป็นคนละเรื่องกันนะอย่ามาปนกันหลายคนก็มาถามบอกต้องถอน stake Luna C USTC หรือไม่บอกไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันถ้าเกิด node นะที่คุณไป stake อยู่เนี่ยมันไม่ปลอดภัยหรือ node นั้นเนี่ยมันงอนแง่นว่าจะปิดกิจการหรือมันดูแล้วไม่ค่อยดีเนี่ยคุณก็โอนไปยัง node ที่มันค่อนข้างที่มีเครดิตหน่อยอันนี้ก็เป็นเรื่องการ stake ผมก็ stake ไว้ฮะก็คือกะว่าจะ stake ยาวๆวันนี้เนี่ยนะฮะมันก็มีการเคลื่อนไหวของคนที่เรามักจะเรียกว่าวาฬนะแต่ผมมักจะพูดอยู่เสมอว่าจริงๆแล้ววาฬที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่นักศึกษาหรือนักเรียนคนหนึ่งที่ซื้อบิตคอยน์ไว้ในยุคเริ่มต้น ต้องบอกก่อนนะฮะว่าคนนี้เนี่ยถือบิตคอยน์มาตั้งแต่ปี 2011 นะในสมัยนั้นเนี่ยบิตคอยน์มีมูลค่าเพียงแค่16 ดอลลาร์ ปัจจุบันนี้ 67 ดอลลาร์เขาขยับครั้งนี้เนี่ยมีมูลค่านะมีมูลค่า 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ330 กว่าล้านบาทนะถามว่าเขาเป็นวาฬ แต่เดิมเขาอาจจะไม่ใช่วาฬนะแต่เราตอนนี้เราเรียกเขาว่าวาฬ แต่เขาถือมากี่ปี 13 ปีนะถามว่าคุณถือมากี่ปีนะผมเชื่อว่าประมาณ3ปีนะ3ปีฉะนั้นเนี่ยเขาถือมา13ปีเราเนี่ยถือมา3ปีแต่3ปีนี่ก็ บ่นเป็นหมีกินผึ้งอยู่พอสมควรนะฮะฉะนั้นต้องดูเขาเป็นตัวอย่างอย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่าอยากเป็นอย่างเขาต้องทำอย่างเขาให้ได้นะ เราอยากเป็นวาฬอย่างเขาเราก็ต้องอดทนให้ได้ที่เขาอดทนมา13ปีนะกว่าเขาจะได้เงิน330 กว่าล้านบาทเนี่ยนะฮะตามอัตราแลกเปลี่ยนนะอีกอันนึงฮะก็เป็นคำพยากรณ์คือผมกำลังจะบอกอย่างนี้ คำพยากรณ์ของนายบาดอนบิ๊กเนี่ยพยากรณ์ก่อนที่ทรัมป์จะโดนยิงแสกหูแล้วไม่ตายเนี่ยนะ ล่วงหน้าไว้3เดือน นะฮะโดยเขาพยากรณ์ใน วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับสุริยุปราคา แต่ในบาดอนบิ๊กเนี่ยทำนายไว้3เหตุการณ์ที่อยู่ในคำพยากรณ์เดียวนะ คำพยากรณ์แรกก็คือทรัมป์จะถูกยิง ถูกยิงเฉี่ยวที่หูนะ ไปนิดเดียวนะ อันที่2คือทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดี ประเด็นปัญหาก็คือว่าถ้าเงื่อนไข2เงื่อนไขเนี่ยนะถูกต้องก็คือ1นะไอ้ยิงถูกเฉียดหูนี่มันถูกไปแล้วนะแล้วแม่นซะด้วยนะอันที่2เนี่ยถ้าเกิดทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีนะเหตุการณ์ถัดไปจะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ของอเมริกาถ้าเกิด2เงื่อนไขนี้ครบนะอันต่อมานี้เราต้องเตรียมแล้วนะอีกอันนึงฮะมันมีคำพยากรณ์โคตรกาวอีกอันนึงคือนายบาดอนบิ๊กเนี่ยนะเขาบอกพระเจ้าเนี่ย confirm กับเขาเลยนะ ว่าตัวนะฮะ XRP นะXRP เนี่ย XRP เนี่ยนะจะมีมูลค่านะถึง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ เขาบอกนะนายบิ๊กเนี่ยอ้างว่าพระเจ้าเนี่ยตอบคำถามอธิษฐานเขานะแล้วชี้ให้เขาไปที่ XRP ซึ่งเป็น โทเค็นนะซึ่งเป็นเหรียญในของ Ripple นะบิ๊กยังยืนยันอย่างใจเย็นว่าพระเจ้าได้แจ้งเขาว่านะราคาของ XRP เนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปถึง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐในไม่ช้าคือจริงๆผมจะบอกงี้ในประเทศไทยเนี่ย บางทีไอ้สิ่งที่มากระซิบข้างหูเนี่ยนะฮะก็เป็นเทวดา มันมีพระสายปฏิบัติท่านหนึ่งท่านบอกว่าเป็นเทวดาตีลงตีนศาล คือเหมือนคล้ายๆว่ามีฤทธิ์อย่างรู้อยู่บ้างหรือบางทีก็ไปได้ยินเทวดาผู้ใหญ่คุยกันนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามากระซิบข้างหู มนุษย์ จริงๆเนี่ยมีนะในประเทศไทยเนี่ยบางคนก็ได้ยินจริงๆนะคือถามอะไรตอบตรงแต่ถ้าเกิดคุณได้ยินเนี่ยนะให้คุณถามเขาว่าหวยออกอะไร นะฮะถ้าเกิดเขาบอกเลขนะแล้วคุณจดลงกระดาษแล้วมันไม่ถูกอ่ะคุณก็ไปหาหมอจิตเวชนะแปลว่าคุณเริ่มสติไม่ดีแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าเสียงที่คุณได้ยินมันเป็นเสียงแว่วนะแต่ถ้าเกิดเฮ้ย เขียนแล้วมันตรงเว้ยแสดงว่าไอ้สิ่งที่ได้ยินนี่จริงอันเนี้ยมันเคย มีพระสายปฏิบัติองค์หนึ่งผมเคยถามบอกว่าถ้าเกิดเสียงที่เราได้ยินเนี่ยนะเหมือนกรณีในบิ๊กเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงจะพิสูจน์ยังไง หรือเราจิตหลอนไปเองนะผมก็แกก็บอกว่าไม่ยากนะให้ถามหวยมันนะงวดหน้านะว่าหวยออกอะไร แล้วให้มันบอกมาแล้วก็เขียนลงในกระดาษ ถ้าเกิดมันตรงนะคุณเขียนกระดาษใส่ซองแล้วก็ปิดผนึกไว้ ถ้าตรงแปลว่าไอ้สิ่งที่พูดกับเราเนี่ยคือตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอมแต่ถ้าเกิดเขียนแล้วไม่ตรงนะเลขเดียวด้วยนะไม่ตรงอันนี้แปลว่าจิตประสาทหลอนแล้วไปหาหมอจิตเวชนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมี2ประเภทแต่ในกรณีของบาดอนบิ๊กนี่ก็ต้องฟังหูไว้หูนะอันนี้ก็โคตรกาวอยู่พอสมควรแต่ไอ้ยอด 10,000 นะหรือตัวเลข 10,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะ มันก็ใช่ว่าจะไม่มีที่มานะเพราะว่าคำพูดนี้เนี่ยมันเคยออกจาก CEO ของ Ripple CEO ของ Ripple เขาก็บอกว่า XRP เนี่ยจะมีมูลค่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐเขาไม่รู้เอาตัวเลขไหนมาคูณ เขาอาจจะเอานะฮะ Market นะ Market ของระบบ SWIFT อะ มาหารนะฮะมาหารมาคูณมาบวกลบคูณหารเขาอะก็คือ Market ของระบบ SWIFT นี่มันใหญ่มากนะมันทั่วโลกอะถ้าเกิด XRP เนี่ยเข้ามาแทนระบบ SWIFT จริงๆนะมูลค่าเหรียญมันก็อาจจะถึงนะฮะมันอาจจะถึงอันนี้เป็นการคูณ Market นะคุณต้องไปเอา Market ของระบบ SWIFT มาเพราะว่า XRP เนี่ยเขาจะมาแทนระบบ SWIFT นะฮะคือเป้าหมายเขาเลยอะนะการโอนเงินระหว่างประเทศนะอันนี้ก็ดูไปฮะว่าพระเจ้านะของบาดอนบิ๊กเนี่ยเป็นเทวดามิจฉาทิฏฐินะที่ไปได้ยินไอ้พวกนี้มาหรือเปล่าไม่รู้นะก็ดูกันไปนะแต่อย่างที่บอกฮะถ้าคำพยากรณ์เขา3ข้อ นะ3ข้อนะ ครบถ้วนนะเอาแค่2ข้อนี้ก่อนนะ คือ1ทำได้เป็นประธานาธิบดีนะ เราเตรียมพร้อมรับมือกับวิกฤตแต่ในเวลาเดียวกันคือมันมีความกาวอันนี้ด้วยไงนะว่าเฮ้ย XRP จะ 10,000 เลยเว้ยหาเครื่องคิดเลขมาคูณหน่อยสิถือไว้เท่าไหร่นะอันนี้ก็ว่ากันไปนะมีความตื่นเต้นอยู่น่าดู อีกอันนึงก็โดนัลด์ทรัมป์นะนำกมลาแฮร์ริสอยู่ 60-40 ถ้าใครจำตัวเลขนี้ก็จะจำในดวงที่ผมเคยแชร์นะผมเคยลงไว้ครั้งหนึ่งว่าดวงของทรัมป์เนี่ย มีดวงในวันเลือกตั้งเนี่ยนะ 60% นะกมลาแฮร์ริส 40 นะฮะคือดวงในวันที่เลือกตั้งนะ ตัวเลขนี้มันก็มาตรงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะถ้าเกิดผลออกมา 60-40 นี่ก็อ่ะเราก็แม่นอยู่พอสมควรนะอ่ะว่ากันไปในรัฐ swing state ฮะในPolymarket นะ รู้สึกว่าทรัมป์จะนำนะคือจริงๆเนี่ยตัววัดนะว่าใครจะได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่รัฐ swing state ถ้ารัฐ swing state เนี่ย 6-7 รัฐเนี่ยนะฮะเลือกทรัมป์เนี่ยโอกาสชนะก็สูงนะฮะเราก็ต้องดูนะฮะเจาะจงไปที่รัฐ swing state เพราะตอนนี้เนี่ยตัวอีลอนเองนะก็ระดมหาเสียงในรัฐ swing state นะฉะนั้นตัวแปรเนี่ยมันอยู่ที่6-7 รัฐนี่แหละนะถ้าเกิดเลือกจริงนะ จบเลยนะอันนี้ชนะแน่นอนดูกันไปส่วนผลโพลนะระดับชาติอันนี้เป็นผลโพลระดับชาตินะทรัมป์มีโอกาสเป็นประธานาธิบดี 91.9% นี่ถือว่าเกินนะคืออีลอนเนี่ยเขามองว่าผลโพลเนี่ยทรัมป์ต้องได้ 69% ขึ้นไป ทำไมคือเขามองถึงปัจจัยที่มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องการโกง นะฮะพวกบัตรผีนะบัตรคนตายนะขุดคนตาย มากาบัตรอะไรพวกนี้ เขาก็เลยบอกว่าการชนะเนี่ยนะฮะทรัมป์จะต้องชนะ 69% เพื่อ หักนะฮะส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่าบัตรเขย่งจริงๆบัตรเขย่งเนี่ยไม่ได้เกิดแค่ไทยนะในต่างประเทศยิ่งหนักกว่าเราอีกนะเพราะว่าการเลือกตั้งของเขานี่บางทีมันมีเลือกตั้งอะไรหลายประเภทแต่ละรัฐมันก็มีวิธีการแตกต่างกันนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูนะฮะตัวอีลอนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องให้ทรัมป์เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ 69% ขึ้นไปเพื่อป้องกันบัตรเขย่งนะบัตรเขย่งแล้วถ้าเกิดทรัมป์เนี่ยนะไม่ได้สนับสนุนคริปโตเราคงไม่พูดทุกวี่ทุกวันหรอกนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการเมืองบ้านเรานะแต่เผอิญว่ามันเกี่ยวข้องกับเราด้วยอีกอันนึงก็เป็นนิวยอร์กนะนิวยอร์กโพสต์จริงๆนิวยอร์กโพสต์เนี่ยเป็น หนังสือพิมพ์รายวันที่อยู่นิวยอร์ก ตัวนิวยอร์กเองเนี่ยก็ผมไปอ่านประวัติความเป็นมารู้สึกว่าเป็นพวก อนุรักษ์นิยมฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเชียร์ทรัมป์ก็สูงนะฮะอันนี้เขาก็เชียร์ทรัมป์นะ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะนักวิเคราะห์นะชี้ว่าบิตคอยต้องเกินนะ 80,000 เอาคอยถึงจะเป็น altcoin season นะฮะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนี้มันขึ้นหมดแหละเพราะว่าตัว CEO ของตัว Ripple เองก็บอกว่าใครชนะก็ขึ้น นะฮะเพราะว่ามันก็ขึ้นทุกรอบอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยสมัยก่อน3ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยสนับสนุนคริปโตเลยมันยังขึ้นเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนคล้ายๆฝั่งหนึ่งกดราคาเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจดี คือรีพับลิกันน่ะเขาพยายามจะไม่ให้เกิดเศรษฐกิจดีในยุคในไอ้ก่อนเลือกตั้งนะเราจะเห็นเลยนะว่า ราคาเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงพอบทมันจะขึ้นมันก็ถูกตบลงอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นศิลปะฮะถ้าเกิดมันดีเนี่ยเขาก็ไม่เลือกรีพับลิกันสิฉะนั้น เขากำลังจะแสดงให้เห็นว่าถ้าอยากแก้ปัญหาเศรษฐกิจต้องเลือกรีพับลิกันนะ อันเนี้ยคือจุดขายเขา อีกอันนึงก็ CEO นะ Binance นะ Thailand ชี้ว่าไทยเนี่ยกำลังจะเข้าสู่นะจุดผ่าน จากนักลงทุนรายย่อยสู่สถาบันการเงินอันนี้สำคัญฮะไทยเนี่ยถือว่าเป็นตลาดคริปโตจริงๆเนี่ยผมอยากจะบอกให้รัฐบาลเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนจากไอ้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหักภาษีนะที่จ่ายไปเถอะนะคนจะได้ ออกมาซื้อขายกันแล้วอีกอย่างหนึ่งนะต้องบอกงี้คือถ้าเกิดไปเก็บภาษีนะฮะตามขั้นบันไดเนี่ยนะมันมีแต่หนีภาษีกันทั้งนั้นอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้เงินเข้าคลังเนี่ยนะฮะต้องเก็บภาษีหักหน้าที่จ่าย 15% ไปเลยนะฮะมันจะได้จบๆกันไปก็คือยกเว้นภาษีบุคคลธรรมดาหักภาษีหน้าที่จ่ายไปอันนี้เนี่ยเงินมันก็จะไหลเข้าคลังนะคนก็จะกล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะเสียภาษีนะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งทำอะไรวุ่นวายด้วยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะใครที่อยู่ใกล้ชิดนะท่านนายกก็ลองไปบอกหน่อยแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่า สมัยคุณเศรษฐาเนี่ยเขายกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ไม่ยกเว้นภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะนี่ผมก็อยากจะไปทวิตบอกนายกอุ๊งอิ๊งอยู่เหมือนกันนะอารมณ์นะของนักลงทุนเนี่ยมันจะเหวี่ยงไปอย่างนี้แหละ คือถ้าเกิดเราเข้าใจวัฏจักรตรงนี้นะเราจะไม่ทุกข์กับมันนะคือปกติมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกนะรู้สึกกังวล นะฮะไม่ยอมรับกลัวหมดหวังเสียขวัญยอมจำนนสิ้นหวังท้อแท้ นะฮะแปลว่ามันกำลังจะมีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นคืออารมณ์นะพวกนี้เนี่ยนะฮะพวกวาฬเนี่ยจะปล่อยข่าวนะปล่อยข่าวทำกราฟนะปล่อยข่าวลากกราฟให้เรารู้สึกอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย นะฮะคือพอถึงจุดหนึ่งเราจะปล่อยนะแล้วเขาก็ทำให้ขึ้นพอขึ้นก็ให้ความหวังเราก็กระโจนเข้าแล้วเราก็ติดดอยคือเขากำลังจะกินตังเราไงให้เรามาซื้อเพื่อเขาจะได้ขายฉะนั้นแล้วเนี่ย วัฏจักรตรงนี้เราต้องสู้ให้ได้เหมือนกับคนที่ เป็นวาฬนะ13 ปีเนี่ยเขาเพิ่งจะโอนเนี่ยแสดงว่าเขาชนะเขาเป็นผู้ชนะนะซึ่งเป็นส่วนน้อยฮะเราจะเห็นน้อยมากเลยที่ถือมา13 ปีเนี่ยจะเป็นส่วนน้อย ส่วนใหญ่ก็ไปกันหมดตั้งแต่1,000 ดอลลาร์แล้วครับไม่มีใครรอจนถึง 60,000 ดอลลาร์หรอกฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกเลยว่าบางคนเนี่ยเขามีเป้าหมายชัดเจนว่าเขาต้องได้เงินเท่าไหร่ นะเขาถึงจะมีสภาพทางการเงินคือเขามีเป้าหมายชัดเจน บางคนก็ถามบอกว่าเนี่ยดวงแต่ละคนที่ถือลูน่าซีเนี่ยทำไมนะไปไม่เหมือนกันมีโชคไม่เหมือนกันผมต้องบอกงี้ว่าแต่ละคนนี่มีจำนวนเหรียญไม่เท่ากันเพราะทุนแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนทุนหลักร้อยบางคนทุนหลักหมื่นหลักล้านเนี่ยเขาก็มีเหรียญเยอะพอเขามีเหรียญเยอะเนี่ย10 สตางค์เขาก็ไปแล้วนะเขาไม่รอ1 บาทฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน มันก็เลยทำให้มีเกณฑ์โชคใหญ่เนี่ยนะในช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกันเพราะราคาของเหรียญมันก็ขึ้นตามวัฏฏะนะ ส่วนตอนนี้มันก็เป็นโซนในลักษณะเขาเรียกว่ากับดักหมีคือมันเคยขึ้นในช่วงเดือนมีนามารอบนึงแต่ยังไม่ขึ้นจริงนะมันเป็นแค่การกระตุกขึ้นมาในลักษณะทะยานขึ้นคือมันจะมีช่วงนะของมันนะถ้าเกิดเราเข้าใจพวกนี้อย่างที่บอกถ้าเข้าใจเราจะไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลยเราจะคิดบวกอย่างเดียวนะ มันเป็นช่วงสะสมอย่างลับๆก็คือพวกวาฬเก็บ เราจะเห็นเลยว่า BlackRock เนี่ยนะฮะเขาเก็บบิตคอยมาตั้งแต่เดือนเอาง่ายๆตั้งแต่เดือนตุลา มาขึ้นจริงจังจริงจังจริงจังมกรากุมภามีนาปีนี้นะฮะอันนี้คือการสะสมอย่างลับๆราคาทะยานขึ้นนะฮะหลังจากนั้นมาก็เป็นกับดักหมีคือช่วงนี้คือกับดักหมี หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะสื่อจะให้ความสนใจเกิดความโลภกระตือรือร้นถึงจุดสูงสุดแล้วนะวาฬที่สะสมอยู่อย่างลับๆก็ take profit แล้วราคาก็ร่วงกลับมาฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บนะผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในช่วงก่อนตุลาปี66ใครที่เก็บก่อนตุลาปี66เนี่ยแปลว่าคุณเก็บก่อน BlackRock คือเก็บก่อนวาฬนะฮะเก็บก่อนวาฬฉะนั้นคุณก็ขายในโซนนี้มันขึ้นตามเป้าในช่วงไหนก็ขายนะคุณก็ take profit ไป ส่วนราคาของ Bitcoin จะเท่าไหร่นะฮะถ้าตามปฏิทิน อันนี้เป็นแท่งปีนะ คือมันจะแท่งปีเนี่ยมันจะเป็น1 2 3 4ถ้าแท่งที่2เนี่ยเป็นตลาดหมีนะ1 2 3 4 1 2 3 4ต้องบอกงี้ว่าปีนี้มันจะเป็นปีแท่งที่4คือแท่งที่4เนี่ยเราก็เอาสถิตินะเอาสถิติมาดูนะถ้าเกิดแท่งที่4เนี่ยนะฮะเท่ากับปีนะ2016ก็จะราคาอยู่ที่100,000แสนกว่าๆนะแสนกว่าๆแต่ถ้าเกิดแท่งปีนะเท่ากับปี2020นะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ 220,000นะฮะอันนี้คือแท่งปีที่จะจบปีนี้นะที่จะจบปีนี้แต่ผมมองเลยว่าน่าจะประมาณเนี่ยแท่งปีน่าจะเป็นแท่งนี้ก็คือแท่งที่4แล้วแท่งที่1เนี่ยคือแท่งเนี้ยมันจะมาต่อมันจะขึ้นเพราะอะไรฮะ สาเหตุคืออย่างนี้ คือแท่งนี้เนี่ยเหตุที่มันจะต้องมาจบที่100,000นะสำหรับแท่งปี2024เนี่ย สาเหตุก็คือมันไม่มีดาวอะไรมาช่วยเลย แต่ในช่วงนะปี2025เนี่ยนะมันจะมีราหูต้องเสาคู่มิตรตลอดปี โอกาสที่แท่งปีแท่งหนึ่งเนี่ยมันจะมาต่อจากหลักแสนขึ้นไป500,000เนี่ยนะคือมันจะจบที่แสนใช่ไหมหลังจากนั้นนะแสนถึง500,000 600,000เนี่ยนะมันก็จะเป็นแท่งนะแท่งของปี2025นะอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราดูหลังเลือกตั้งครับว่ามันจะพุ่งไปขนาดไหนแต่หลายคนก็บอกว่าเกิน 80,000 นะส่วนเวโรกับโฟกี้ก็เป็นลักษณะทฤษฎีเหมือนกันนะฮะคุณต้องใจเย็นนะฮะให้มันลากให้เต็มที่นะเวลามันกลับไปที่ราคาเดิมเนี่ยมันจะมันมากเลย ไอ้ตรงที่น่าเบื่อคือไอ้ตรงท้องมันเนี่ยนะฮะไอ้ท้องช้างมันเนี่ยตรงก้นถ้วยเนี่ยอันนี้คือจุดน่าเบื่อมันก็เหมือนโฟกี้เห็นไหมมีความน่าเบื่อนะ พอขึ้นมันก็ขึ้นสะใจฉะนั้นเนี่ยการขึ้นมันใช้เวลาแค่2วันนั่นน่ะ ไอ้รอมาหลายปีนะจะบอกเลยนะฮะโฟกี้เนี่ยรอมัน2ปีกว่า โฟกี้เนี่ยรอ2ปีกว่านะเวลาขึ้นแค่2วันนะคุณไปดูเลยนะมันขึ้น2วันส่วนลูน่าซีก็รอหลายหลายแต่หลังจากนั้นเวลาจะขึ้นก็ขึ้นสะใจเหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ย pattern ของมันเนี่ยอย่างที่บอกฮะว่ามันทำทรงในลักษณะนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะไป10สตังค์เนี่ยมันก็สูงนะแล้วอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะฮะอันนี้จะเป็นจบปี 2024 นะ 2024 อันนี้ก็เป็น pattern นะฮะ ส่วน pattern ของไม่ว่าจะเป็น Doge ก็ดีชิบะก็ดีเนี่ยผมต้องบอกงี้ ให้ใจเย็นนะตอนนี้มันกระดกขึ้นมาแล้วเขาเรียกว่า ยังไงอะมันเป็นช่วงที่มันเป็นโซนที่แบบกระตือรือร้นนิดๆนะฮะหลังจากเนี้ยคือใครที่เก็บในช่วงรากมะม่วงเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นด็อกนะไม่ว่าจะเป็นชิบะนะไม่ว่าจะเป็นลูน่าเนี่ยพอมันทำทรงเนี้ยหลังจากนั้นนะมันจะเป็นเขาเรียกว่า wave ใหญ่ แล้ว wave ใหญ่เนี่ยมันขึ้น 2-3 เท่านะ ต้องบอกเลยว่าเนี่ยคือ pattern ในอดีตของเหรียญหลายๆเหรียญที่ทำทรงในลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมใหญ่นะชิบะลูน่าก็ทำสามเหลี่ยมใหญ่เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นตัวด็อกอ่ะดูกันไปสำหรับด็อก เรื่องสุดท้ายฮะ จริงๆก็ท้ายที่สุดนะ ต้องบอกงี้ก่อนว่าบางทีทฤษฎีคิดบวกเนี่ยมันก็คือทฤษฎีอุปทานนั่นแหละ คือจริงๆเนี่ยผมไม่ได้พิมพ์ผิดนะคือ iPhone ผมมันชอบแก้ผมพิมพ์คำว่าอุปาทานปั๊บมันแก้เป็นอุปทานนะฉะนั้นมันก็จะมีอุปทานบ้างอุปาทานบ้างอ่ะ ผมก็เลยต้องมานั่งไล่แก้หลายรอบเหลือเกินนะคืออุปาทานเนี่ยมันคือการเข้าไปยึดนะ บางทีเนี่ยหลายคนชอบถามผมมากเลยบอกมีเจ้ากรรมนายเวรไหม ผมเลยบอกว่ามันไม่มีนะ แล้วคุณไปอุปทานมันนะมันก็มีขึ้นมาจริงๆอ่ะเช่นเราอุปทานบอกว่าไอ้คนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรใช่ไหมคุณกำลังจะคล้องป้ายแขวนคอตั้งชื่อไอ้คนที่คุณไม่ชอบว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร แล้วเขาก็เป็นของเขาจริงๆเพราะเราไปผูกยึดไงไปผูกยึดให้มันมีไอ้ที่บอกว่ามีเจ้ากรรมนายเวรไหมนะบางทีหมอดูทักไงทักบอกว่าเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรนะไอ้เรื่องเนี้ยผม ถึงแม้ผมจะดูดวงนะผมก็ไม่ได้เลอะเทอะขนาดนั้นนะปัญหาก็คือไอ้เจ้ากรรมนายเวรมันเกิดจากความอุปทาน มันอุปทานมาทั้งนั้นแหละอุปทานให้มีมันก็เลยมีมันเหมือนกับอุปทานว่าเราจนเราก็จะคิดอยู่เงี้ยย้ำไปย้ำไปย้ำไปว่าเราจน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 ไม่มีก็ไม่มีอยู่นั่นน่ะนะฮะเพราะเราไปคิดอย่างนั้นมันเลยดึงดูดมา มันเลยดึงดูดไอ้สิ่งที่อุปทานขึ้นมาเช่นเราอุปทานว่าขายของไม่ดี แต่บางคนก็บอกว่ามันขายไม่ดีเพราะเศรษฐกิจไม่ดีแต่ทำไมบางคนมันขายดี เพราะเขาคิดอุปทานว่าขายดีตลอดไอ้ช่วงแรกๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไปดูหลักวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นเซลล์สมองที่มันมี neuron เกาะกันน่ะ คือ neuron ก็คืออุปทานนี่แหละที่มันเอาขายึดกันไว้นะยึดกันไว้เพื่อให้เราคิดอย่างนี้เราก็จะคิดย้ำไปย้ำไปจนขามันแข็งแรงอ่ะ กว่าคุณจะถอนอุปทานไอ้ตัว neuron ที่มันเป็นขาของเซลล์สมองได้เนี่ยแล้วตัดให้มันเกิดขาใหม่ขึ้นมามันใช้เวลาหน่อยนะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไรคุณอุปทานเนี่ยการถอนอุปทานเนี่ยมันยาก พระเจ้าถึงบอกไงมันต้องถอนอุปทานเพราะทุกอย่างเนี่ยเราอุปทานมาทั้งนั้นเช่นอุปทานว่ามีเจ้ากรรมนายเวรจริงๆก็ไม่มีหรอกนะฮะก็อุปทานมาจนมีจนได้อะนะอุปทานว่าจนก็จนอยู่อย่างนั้นอุปทานว่าขายของไม่ดีมันก็ดึงดูดว่าขายของไม่ดีอุปทานทุกอย่างอุปทานมาทั้งนั้นมันก็เลยดึงดูดพวกนี้เข้ามาพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เลยทรงสอนนะว่าให้เราเนี่ยพยายามคิดนะ ให้เราแยกออกพุทธเจ้าจะเรียกเป็นภาษาบาลีว่าอกุศลกับกุศล ก็คือคิดลบกับคิดบวกกันแหละ นึกออกไหมแต่คิดบวกเนี่ยในพุทธกาลเนี่ยท่านก็จะอธิบายไว้อีกอย่างหนึ่งจิตเนี่ยถ้าเราคิดบวกคือคิดข้างกุศลเนี่ยคิดแต่เรื่องดีๆมันก็ดึงดูดสิ่งดีๆมาผมจำพุทธสุภาษิตได้นะจิตเตสังกลิเถสุขติปาติกังขานะคือถ้าจิตคิดดีสุคติเป็นที่หวังได้เนี่ยคือพุทธพจน์เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยจิตเนี่ยคิดแต่สิ่งดีๆมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาคิดลบ ไปคิดลบมันก็ดึงดูดสิ่งเลวร้ายขึ้นมานะอย่างกับพระสารีบุตรเนี่ยเขาอธิบายนะว่าพระอริยสาวกเนี่ยจะรู้ชัดว่าอะไรคืออกุศล และอะไรคือรากเหง้าของอกุศล อะไรคือกุศลอะไรคือรากเหง้าของอกุศลก็คือแบ่งขั้วบวกกับขั้วลบอ่ะ เนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์นะเราจะไปมองพุทธศาสนาว่ามันเป็น ไสยศาสตร์ความเชื่อนะฮะคือพุทธศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสนาแห่งวิทยาศาสตร์นะ เนี่ยเสร็จแล้วก็รู้นะว่าอะไรเป็นเง่านะแล้วก็ประหารมันก็คือทำลายมันนะก็คือส่วนความโลภเนี่ยนะโลภโทสะโมหะเนี่ยมันเป็นรากเหง้าของส่วนอกุศลพอมันมีแล้วเนี่ยมันก็ดึงดูดสิ่งเลวร้ายเข้ามาฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรายังอยากจะอยู่บนโลกนี้เราให้คิดบวก นะคิดว่าตัวเองรวยลองเคยนึกภาพไหมว่าเฮ้ยเรามีเงินในบัญชีนะลองนึก คิดอย่างเงี้ยทุกวันลองคิดทุกวันคือมันไม่มีก็คิดให้มันรู้สึกเหมือนมีให้มันมีอารมณ์ร่วมว่าเรามีนะทำลายนิวรอนข้างที่มันเป็นคิดลบ จนมันขาดจากกันแล้วมันมีแต่คิดบวกแล้วคุณลองดูซิว่าชีวิตคุณมันดีขึ้นไหมถ้าสุขภาพจิตดีมันดีทุกอย่างอ่ะมันมีคลิปอันนึงผมโหลดมาไม่ได้เขาก็พูดถึง พลังสมองนะมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์คือถ้าเกิดคนที่คิดในเรื่องบวกๆเนี่ยมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเอาลองไปทำดูนะอันนี้เป็นหลักเลยนะครับเป็นหลักในพุทธศาสนาเลยอีกอันคำถาม ต้นไม้อะไรมีเทวดาอยู่ ต้องบอกเลยในพุทธศาสนาบอกว่าต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมฮะ จะมีเทวดาอยู่ฮะเช่นคุณปลูกต้นไม้ที่มีดอกกลิ่นหอมฮะเช่นต้นมะลินะต้นพุทธนะต้นพุทธน้ำบุตรหรืออะไรพวกนี้จะมีเทวดาอยู่คุณลดคุณไม่ต้องทำอะไรคุณไม่ต้องไปจุดธูปไหว้แค่คุณรดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ยมันเท่านั้น นะเทวดาก็จะอวยพรนะเขาอาจจะอวยพรนะแต่คงไม่มาให้หวยหรอกนะ อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องเกณฑ์โชคนะเกณฑ์โชคเนี่ยผมคุณคอปไว้เลยก๊อปไว้เลยนะไอ้เกณฑ์โชคเนี่ยนะ ถ้าคุณจะได้โชคจากดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ก็ตามนี้ นะสมมุติคุณเกิดราศีนะอันนี้ราศีไม่ใช่ลัคนานะคุณเกิดราศีมังกรคุณก็จะมีโชค2ตุลา68ถึง23ธันวา68แปลว่าคุณอาจจะได้ take profit ในช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดนะคุณมีพระเสาร์นะอยู่ในราศีตุลคือเลข7เนี่ยอยู่ราศีตุลอยู่ราศีเมษคุณจะมีโชคช่วงนี้แต่ถ้าเกิดคุณมีพระเสาร์นะอยู่ราศีมีนหรือราศีกันคุณจะมีโชคช่วงนี้เพราะราหูจะไปบวกเสาร์กรณีเสาร์ไปบวกราหูคุณต้องมีราหูอยู่ราศีมีนราศีกันพอพระเสาร์จรไปในช่วงนี้คุณก็จะมีโชคช่วงนี้ นะฮะคุณลองไปดูนะว่าดวงคุณเนี่ยนะถ้าเกิดเป็นกรณีพระเสาร์นะคุณไม่ต้องไปดูดาวมฤตยูนะ พระเสาร์นะฮะถ้าพระเสาร์โคจรไปราศีมีนกับกันเนี่ยคุณดูเลยว่าคุณมีเลข8เนี่ยอยู่ตรงราศีมีนกับราศีกันไหม ถ้ามีแปลว่า19พฤษภาคม68ถึง22สิงหา68นี่คุณจะมีโชค เห็นไหม นี่วิธีดูนะอันนี้จะต้องดูนะว่าอาทิตย์เนี่ยหรือคุณเกิดราศีอะไร ราศีเนี่ยไม่ใช่ลัคนา อันนี้จะต้องดูว่าพระเสาร์อยู่ในราศีไหนคือเลข7อยู่ราศีไหนคุณก็จะมีเกณฑ์ก็คือ8บวก7อันนี้คือตารางนะเอาไปใช้ประโยชน์ ส่วน XRP แม่นายบาดอนบิ๊กบอกว่าจะถึง 10,000 ดอลลาร์สหรัฐก็ดูไปนะ Grayscale ก็พูดถึง XRP Trust นะส่วนตัว Cardano นะก็เห็นว่าไปจอยกับโปรเจกต์ นะส่วนตัว Luna ก็ทำทรงนะจาวันก็พูดทุกวันนะฮะว่ามันเป็นทรงขาขึ้นก็รอดูไปอันนี้นิวยอร์กนะ CEO ของ Ripple นะก็บอกว่าหลังจากเลือกตั้งใครชนะมันก็ขึ้นหมดนะมันก็ขึ้นหมดมันเป็นเรื่องปกตินะนี่ก็เป็นข่าว นี่เป็น pattern นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะอันนี้เป็นรูปอันนี้เป็นกราฟทองคำอันนี้เป็นกราฟบิตคอยน์ทำทรงเหมือนกันไหมเหมือนกันเป๊ะนะหลังจากนี้ก็ขึ้นนะ ส่วนตัวเซรามิกนะจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าเซรามิกเนี่ยนะ แผนของเซรามิกจับต้องได้มากที่สุดละ คือตัวเซรามิกเองเนี่ยเขาจะสร้างเหรียญขึ้นมาคือ USTY USTC ยังอยู่นะ Luna C ยังอยู่ผมเชื่อว่าแผนเนี้ย Binance เอาด้วย เพราะมันไม่ได้เป็นการเปลี่ยน USTC นึกออกไหมคือแผนของอาจารย์คิมเนี่ยเป็นการยกเลิก USTC นะฮะ Binance ก็เลยไม่เอาด้วยนะจะไปเอาด้วยได้ไงคุณกำลังจะยกเลิกของที่มันมีอยู่ แต่เขาคนนี้เขาสร้างขึ้นมาเป็น3แท้ง นะคือแท้งน้ำของ Luna C กับแท้งน้ำของ USTC แล้วก็แท้งน้ำของ USTY เสร็จแล้วเนี่ยเขาใช้วิธีการนี้ก็คือจะทำให้ USTC เนี่ยเป็น1ดอลลาร์ เป็น1ดอลลาร์นะเป็น1ดอลลาร์โดยจะใช้ Luna C มาเผาแล้วมาเป็น USTY เผา Luna C แล้วมิ้นเป็น USTY แทนจะไม่ให้นะฮะ USTC เนี่ยนะเสื่อมมูลค่า คือปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดแท้งน้ำเนี่ย Luna C มันจะต้องไหลนะมาแท้ง USTC USTC จะต้องมิ้นตัวเองเพิ่มขึ้นมานะส่วน Luna C เนี่ยจะถูก burn ลดลงไปนะฮะอันนี้คือระบบมันนะแต่เขาจะใช้วิธีคือแทนที่มันจะไหลมาทางนี้เขาก็จะให้ไหลมาทางนี้แทน แล้วเขาก็จะล็อกเหรียญนี้ไว้จนต่อไปเนี่ยมันมีหลักประกันเนี่ย 160% แล้วเขาถึงจะให้ swap USTY เนี่ยกลับมาเป็น USTC และลบตัวนี้ออกอย่างถาวร นึกออกไหมนี่คือวิธีเขาแล้วเขาทำสำเร็จในโปรเจกต์หนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยแต่มันโปรเจกต์นั้นนะมันเป็นโปรเจกต์เล็กนะอันนี้คือโปรเจกต์ที่ใหญ่มากนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไอเดียนี้เจ๋งอยู่นะ แล้วเข้าใจง่ายไอเดียเจ๋งแล้วเข้าใจง่ายฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่า ปัจจุบันเนี่ยแผน peg เนี่ยที่จับต้องง่ายสุดเลยคือเรื่องนี้นะผมก็เลยวาดเป็น paragraph นี้ให้คุณดูนะนี่ก็เป็นการกาวสุดติ่งกระดิ่งแมวอยู่พอสมควรนะสำหรับ วันศุกร์นะวันศุกร์หรรษาก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ